ถ้าคุณคือราศีกรกฎวิดีโอนี้ห้ามพลาด ผมจะมาบอกธุรกิจกลุ่มน้อยที่จะพาคุณโตในปี 2569 ที่เหมาะกับพลังงานราศีที่คุณเกิด และเหมาะกับจังหวะดาวในปี 2569 นะปีนี้เป็นปีแห่งความมั่นคงและเงินก้อนใหญ่ให้กับคุณแน่นอนนะปี 69 นี้ไม่ใช่ปีของการเสี่ยง แต่เป็นปีของการเลือกสิ่งที่มั่นคงและเติบโตยาวแบบเงียบๆแต่มีพลังที่สุด เพราะราศีกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำ และธาตุน้ำไม่เคยรีบร้อน แต่มันซึมลึก และสร้างทุกอย่างให้มั่นคงจากภายในเสมอ ปีนี้นะฮะจังหวะดาวส่งเสริมให้ราศีกรกฎสร้างฐานธุรกิจที่จับต้องได้ เก็บกินได้นานและโตจากความเชื่อใจของลูกค้า เพราะนั้นนะครับ ในปีนี้ พฤหัสเข้ากรกฎพุ่งสุดในรอบ 12 ปีช่วงพฤษภาราหูอยู่ราศีกุม นะครับ ด้วยนะฮะบางคนได้มรดกนะครับ ได้การลงทุนรายได้ที่โตแบบคาดไม่ถึงนะครับ ในปีนี้นะครับ การเงินการลงทุนความรู้และการเติบโตเชิงลึกเกิดขึ้น นะฮะเป็นปีแห่งการหาเงินใหญ่ของราศีกรกฎแต่การหาแบบฉลาดไม่เสี่ยงไม่วืดนะฮะหาแบบไม่ต้อง แบบเสียงดังแต่ได้กำไรจริงนะครับ ธุรกิจกลุ่มน้อยที่เหมาะกับกรกฎในปี 69 1. ธุรกิจบ้านที่อยู่อาศัยอสังหาขนาดเล็กเหมาะมากเพราะพฤหัสนะครับ เป็นมหาอุดอยู่ เข้าจุดเกิดคุณด้วย คุณคือราศีที่มีพลังสร้างความอบอุ่นให้คนอื่นได้ดีที่สุด และในปีนี้ตลาดที่โตจริงคือบ้านพักเล็กๆ รีสอร์ทโฮมสเตย์ห้องพักเพื่อสุขภาพ ที่ดินขนาดเล็กเพื่อปลูกบ้าน Airbnb แบบ Home Feeling นะธุรกิจแบบนี้นะครับ แข่งขันด้วยความรู้สึกไม่ใช่ราคา และคนกรกฎชนะด้วยความรู้สึกเสมอนะครับ 2 ธุรกิจดูแลชีวิตอาหารสุขภาพ เพราะกรกฎเป็นราศีแม่ของจักรราศี พลังของคุณคือดูแล คุณเหมาะกับธุรกิจที่ทำให้คนรู้สึกดี มีความสุข มีความปลอดภัย เช่น อาหารสุขภาพ คาเฟ่ออร์แกนิก เบเกอรี่โฮมเมดนะครับ ผลิตภัณฑ์สุขภาพ ร้านอาหารโทนอบอุ่น กลุ่มลูกค้าเฉพาะทางแต่กำลังซื้อสูงโตมากในปีนี้ 3 ธุรกิจ healing coaching บำบัดอารมณ์ ในปี 69 คนจำนวนมากต้องการการเยียวยา และกรกฎคือราศีที่เข้าใจความรู้สึกของคนลึกที่สุด คุณสามารถเป็นนักบำบัดอารมณ์ โค้ชด้านชีวิต ผู้สอนจัดห้องจัดชีวิต คอร์ส healing นะครับเวิร์กช็อป emotional balance นี่คือพื้นที่ที่คุณเติบโตได้เร็วมาก เพราะคุณรักคนและคนรู้สึกได้ทันทีว่าไม่ถูกตัดสิน 4. ธุรกิจการเงินการลงทุนประกันที่ปรึกษาเงิน คือกรกฎเนี่ยเป็นราศีที่ใช้เงินระวัง เมื่อลงทุนลงอย่างฉลาด และดาวปีนี้จะทำให้คุณวิเคราะห์เงินได้ดีมากเพราะพฤหัสทับดวงโดยเฉพาะพฤษภาปีหน้านะครับธุรกิจที่เหมาะลงทุนอสังหาที่ปรึกษาคลังครอบครัวนะครับการเงินครอบครัวธุรกิจประกันวางแผนชีวิต นะนี่คือกลุ่มที่กำไรอยู่ที่ความไว้วางใจและกรกฎทำเรื่องความไว้วางใจได้ดีที่สุด ในปี69นะครับคือปีที่คุณไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองอีกต่อไป แต่คุณจะแสดงตัวตนที่แท้ออกมาอย่างสงบและสง่าคุณคือธาตุน้ำและน้ำไม่เคยแข่งขันกับใครแต่มันปรับตัวไหลและชนะในระยะยาวเสมอธุรกิจที่เหมาะกับคุณในปีนี้คือธุรกิจที่สร้างบ้านความรู้สึกการเยียวยาและความปลอดภัยอันนี้เป็น keyword นะฮะเพราะนี่คือปีที่โลกต้องการพื้นที่อบอุ่นอย่างแท้จริงและมีเพียงราศีกรกฎเท่านั้นที่จะทำมันออกมาได้แบบมีหัวใจสุดๆฉะนั้นปี69คือปีของฉันปีที่ฉันใช้หัวใจสร้างความมั่งคั่งปีที่ฉันทำธุรกิจจากความรักนะและโลกตอบแทนฉันด้วยความมั่งคั่งที่ฉันคู่ควรพูดตามผม เลยนะครับแล้วก็พิมพ์ใต้วิดีโอนี้เพื่อ confirm พลังงานที่ผ่านมา หากคุณรู้สึกว่าชีวิตบางอย่างมันค้างคางานไม่เดินเงินไม่เข้าความสัมพันธ์นิ่งเหมือนกำลังติดอยู่ใน loop เดิมๆที่คุณออกมาไม่ได้ ผมอยากจะบอกคุณว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ชีวิตคุณแต่มันอยู่ที่คลื่นพลังจิต เฉพาะราศีที่คุณเกิดนะฮะยังไม่ถูกปลุกขึ้นมาฉะนั้นนะครับอย่างเทสลานักประดิษฐ์ผู้เปลี่ยนแปลงโลกด้วย ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ นะด้วยพลังงานที่มองไม่เห็นเขาเชื่อในเลข369และบอกว่าถ้าคุณเข้าใจเลข3เลข6เลข9คุณจะเข้าใจจักรวาลทั้งหมดขณะเดียวกันคานจุงบิดาแห่งจิตวิเคราะห์ผู้ค้นพบพลังมหาศาลในจิตใต้สำนึกเขากล่าวว่าช่วงเวลาที่คุณเกิดมาเนี่ยนะครับคือคุณภาพของจิตที่คุณถือกำเนิดมานะฮะเขาเป็นนักจิตวิเคราะห์ที่ศึกษาวิชาโหราศาสตร์จริงนะครับเขาบอกว่า ในแต่ละราศีนั่นคือ archetype ที่เราเกิดมาเป็นตัวสะท้อนดูจิตใต้สำนึก เมื่อเรารวมสองคำนี้เข้าด้วยกันคุณจะรู้ว่าราศีที่คุณเกิดนั่นคือรหัสพลังชีวิต ถ้าคุณไม่ปลุกมันคุณจะติดอยู่ในลูปแบบเดิมตลอดไป แต่เมื่อคุณปลุกพลังนี้ขึ้นมาทุกอย่างจะเริ่มขยับงานเริ่มมาผู้คนเริ่มไหลเข้าหาคุณโอกาสเริ่มปิดประตูเก่า เพื่อเปิดประตูใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า เหมือนผู้เรียนผมคนหนึ่งนะฮะ เขาเป็นผู้หญิงนะเธอตกงานเนี่ยถูกไล่ออกและชีวิตเนี่ยมืดสนิท จนเธอเริ่มเรียน100กฎแห่งความมั่งคั่งเฉพาะราศีที่เขาเกิดเนี่ยนะครับแล้วเขาเอาจริงเขาใช้แค่5กฎแรกแล้วไปทำจริงจังภายใน35วันรายได้ใหม่7หลักเกิดขึ้นทันทีจริงนะเพราะเมื่อความถี่ภายในเปลี่ยนความจริงภายนอกทั้งหมดก็ต้องเปลี่ยนอันนั้นนะครับนี่คือเหตุผลที่ผมสร้างคอร์สนี้นะฮะ100กฎแห่งความมั่งคั่งของราศี ที่คุณเกิด ข้อที่รวมพลังของโหราศาสตร์ จิตวิทยาแห่งความมั่งคั่งกฎจักรวาล 369 ไว้ด้วยกัน และประสบการณ์ที่ผมดูดวงมหาเศรษฐีจำนวนมากนะครับนะถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตยังติดยังวนยังไม่ไปไหน แปลว่ารหัสพลังของคุณยังไม่ถูกปลุกนะครับ มีนักเรียนอีกคนนึงนะฮะเขาไลน์มาบอกผมว่าก่อนเรียนนะฮะหนูรู้สึกติดขัดทุกอย่าง งานไม่ไปเงินไม่เข้าชีวิตหมุนวนไม่จบ คอร์สนี้ไม่ได้มาให้ความรู้แต่มารื้อโปรแกรมเก่าในหัวของหนู วันที่หนูยอมปล่อยตัวตนเก่าที่กลัว ชีวิตหนูเปลี่ยนทันที คนใหม่เข้ามางานใหม่เข้ามารายได้ใหม่เข้ามา มันเกิดขึ้นจริง และมันเกิดเร็วมาก ฉะนั้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณปลุกพลัง จักรวาลในตัวคุณเอง นั่นคือรหัสแห่งราศีเกิด คุณต้องปลุกมันขึ้นมา ถ้าคุณพร้อมนะครับ คลิกลิงก์ตอนนี้นะครับ แล้วเริ่มปลุกรหัสพลัง 369 ของราศีที่คุณเกิด เพื่อสร้างความมั่งคั่งแบบที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิตนี้ เพราะจักรวาลพร้อมแล้วเหลือแค่คุณที่ต้องตอบรับมันทักไปหาแอดมินพร้อมมั่งคั่งแล้วตามด้วยราศีเกิด แล้วมั่งคั่งไปด้วยกัน